แล้วอยู่อย่างวันเนี้ยกูไปเจอคนมา
อืม
ใส่ชุดสีกากี
อืม
นี่มีดาวติดตรงเนี้ย
อืม อะไร
นึกว่าเป็นตำรวจ
แล้วเป็นใคร
เป็นจ่า
<laughs> ชิบหายเอ้ย
โอ้โหกูนึกว่าเป็นตำรวจ
เป็นจ่า
เป็นจ่า
เจ๋งเลย เออมันดูภายนอกไม่ได้จริง
เออมึงอย่ามาดูว่าคนแค่การแต่งตัว
ๆใช่เดินตลาด นี่ แขนด้วน
แขนนั่นน่ะ
แขนสองข้างเลยด้วน
เออ
ขาก็เดินเป๋เป๋เป๋เนี่ย
น่าสงสารว่ะ
เออขันอันนึง ดูไหมน่ะเป็นขอทาน
โอ้โหดู
คนเราเนาะ
โอ้ไม่น่าเป็นนะพูดถึงนะแต่งตัวเป็นไง
อืม อืม
แต่งตัวไง
แต่งตัว อะไรนะ
เขาแต่งตัวดีไหม
ไม่ดีเสื้อผ้าขาดขาดด้วย
แขนด้วนขาด้วน
บางคน อืม
ไปขอทาน
เป็นขอทาน
เออคนเราจะดูแต่เพียงภายนอก
ภายนอกดูไม่ได้ภายนอกดูไม่ได้
ภายในอ่ะ
ต้องเจาะดูอ่ะ ต้องเจาะดู
คนเราเขาขำอะไรกันปะ
แล้ว ครับ คุณครับนี่สัจธรรมคุณขำอะไรกันเนี่ย ฮะ
อืม
บางคนใส่สูทผูกไท
ไม่รู้
มีกระเป๋าเจมส์บอนด์อันนึง
เออ
ถือปืนไปปล้น
เฮี้ยจริง
เอาผู้หญิงด้วยนะ
ฮะ
ฮะ
อะไร
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงผู้ชายเลย
ฮะ
ปล้นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะเดินเกาะขงเกาะแขนกัน
อ๋อ
เดินเกาะแขนกันกระหนุงกระหนิงกัน
อืม
ดูเนี่ยชวนกันไปเข้าโรงแรม ชวนกันไปเข้าโรงแรมโหนึกว่าเป็นแฟนกันเข้าโรงแรมไปเอา
เป็นไร โอ้ยนึกว่าเป็นแฟนกัน
เออดูเนี่ยไป โถมันดูแต่ภายนอกมันได้จริงๆนะ
อืม เพื่อนป้ากูไปไหนเลยวะเนี่ย
ฮะปากมาแต่วะ
ไม่เห็นนะ
ไข่อะ ไข่มัน
ไข่อะไรวะ
ไข่ไก่อะ
ทำไม
ทำไมเขาถึงเรียกไข่ไก่
ไม่รู้
ก็เพราะมันเป็น ไข่ของไก่ไงมันถึงเรียกไข่ไก่
อ๋อ
ทำไมถึงเรียก ไข่เป็ดไข่เป็ดทำไมถึงเรียกไข่เป็ด
ทำไมเรียกไข่เป็ด
ก็มันเป็นไข่ของเป็ดไงมันถึงเรียกว่าไข่เป็ด
อ๋อ
เอ้ยเนี่ยพี่ แล้วไข่คนทำไม ทำไมไข่คนถึงเรียกกระโปง
เหี้ยมันจะตบมุกให้ตัด
โอ้ย ไปทางจังไรซะแล้วอะเราอะเย้ย
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันตบมุกเลยตัด มึงขับเหี้ยอะไรเนี่ยก้าวพุงเหี้ยอะไร
ใครครับอุ้ง
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยเย้ย